ผมนายจรินทร์ เก่งสงวนสิทธิ์นายอำเภอจุนครับ วันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำ นะข้อมูลของอำเภอแล้วก็ทีมงาน ให้รับทราบโดยสังเขปนะครับ ก็อำเภอจุนเรานะครับเป็นหนึ่งใน เก้าอำเภอของจังหวัดพะเยา นะครับตั้งอยู่ ห่างจากตัวจังหวัดเนี่ยประมาณสี่สิบแปดกิโลเมตร นะครับมี พื้นที่อยู่ สี่ร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ไร่เศษนะครับ อำเภอจุนเรา ตั้งขึ้นเดิมเป็นกิ่งอำเภอนะครับตั้งขึ้นเมื่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหก และหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย แปด นะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอจุนนะครับจะเป็นพื้นที่ราบนะครับแล้วก็ ล้อมรอบด้วย เทือกเขานะครับแต่เป็นเทือกเขาที่ที่ไม่สูงเท่าใดนักนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบ นะครับ ประกอบด้วยเจ็ดตำบล หกสิบแปด หมู่บ้านนะครับเรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่เจ็ดแห่งนะครับเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล สองแห่ง เป็นเทศบาลตำบลอยู่ห้าแห่งนะครับ สำหรับประชากรนะครับมีประชากรอยู่ สี่หมื่น แปดพันห้าร้อยหก คนนะครับแล้วก็มีจำนวนบ้านอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน สิบแปด หลังคาเรือนนะครับ ประชากรส่วนใหญ่ ของเรานะครับประกอบอาชีพเกษตรกรรม นะพืชที่ปลูก มากเป็นหลักก็คือข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวโพดนะครับมันสำปะหลัง มียางพาราแล้วก็ลำไยนะครับ รายได้โดยเฉลี่ยนะครับของคนในพื้นที่นะครับ หกหมื่นเจ็ดพันห้าสิบเจ็ด บาทต่อคนต่อปีนะครับ สำหรับทีมงานนะในการทำงานในการขับเคลื่อนงานต่างๆของอำเภอนะครับเราก็ทีมเราก็ทำงานในลักษณะของการบูรณาการร่วมกัน นะครับ ก็ประกอบด้วยส่วนราชการต่างๆนะครับรัฐวิสาหกิจนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะสถานศึกษา นะครับ ภาคประชาสังคมนะครับแล้วก็เอกชนในพื้นที่นะครับเราร่วมกันทำงานขับเคลื่อน นะงานนโยบายหรือว่างานที่ได้รับ การสั่งการจากรัฐบาลก็ดี กระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับก็ได้อาศัยความ ร่วมไม้ร่วมมือจากทีมงานที่ผมได้ นำกล่าวให้ทราบนี้นะครับซึ่งในวันนี้ทุกภาคส่วนก็ได้มาร่วมอยู่ณที่นี้ตามภาพที่ปรากฏนะครับ ครับก็เป็นข้อมูลโดยสังเขปของอำเภอจุนเรานะครับพร้อมกับทีมงานในการทำงานต่างๆครับ ครับขอบคุณครับ